ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรีกันแล้วนะคะ
ครับ
อยู่ที่ Green House River ว้าวว้าวดูก่อนบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก ดู
พาหนูไปก่อนนะ
แม่น้ำ
ไปไหนอ่ะ
แต่บายบาย
พี่โฟ พี่โฟ
ชอบไหม
ฮัลโหล
เลิก
ว้าว ทริปพา ปู่กับย่ามาเที่ยวนะคะ ว้าวว้าว เดี๋ยวเราจะดูห้องพักกันนะ ว้าว
ได้ทำว่าค่อยไปจังเลย
ว้าวว้าวห้องสวยจริงนะคะ
เดี๋ยวเข้าไป
ไม่จกตานะคะ นี่เลย นี่เลย นี่
หมา
ห้องแอร์นะครับ เป็นแพค่ะ เป็นแพจ้า ว้าว อากาศดีจังเลย ว้าว
เอามันปิดล็อกแล้ว มันเปิดไม่ได้เลย
ห้องน้ำก็จะแบบ
บ๊ายบา
ปกตินะคะ
ย
ห้องน้ำเปิดไฟตรงไหน
อยู่ข้างนอกนะ
ประมาณนี้นะจ๊ะ
ปิดล็อกแล้ว เป็นดูหรือเปล่าไม่ใช่เลย
บรรยากาศนี้ให้เลย100เต็ม อาจจะมีล่องแพทานอาหารเย็นนะคะ
ป๊า มา
มีล่องแพทานอาหารเย็น นี่เลย ว้าวว้าวว้าว
น้ำเชี่ยวนะ เอ้า
เหมือนกับที่เราดูจองไว้เลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย ป้าป๋าบ๊ายบาย